สำหรับการเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟก็โดยนัยยะเดียวกัน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระราหุล เปรียบเหมือนไฟ ย่อมเผาของสะอาดบ้าง ของไม่สะอาดบ้าง คูถบ้าง มูตรบ้าง น้ำลายบ้าง น้ำหนองบ้าง เลือดบ้าง ไฟจะอึดอัดหรือระอาหรือเกลียดด้วยของนั้นก็หาไม่ฉันใด เธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟฉันนั้นแล เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจ ที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ เป็นปกติธรรมดานะคะ แต่ว่าเมื่อปัญญาเจริญขึ้นมากขึ้น การละการคลายมากขึ้น จิตก็ย่อมจะเสมอกับแผ่นดิน เสมอกับน้ำมากยิ่งขึ้น เสมอกับไฟมากยิ่งขึ้น